วันนี้เข้ามารดน้ำผัก ผักชะอมปลูกไว้ในบ้านหลังในนะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ต่อไปนี้เราจะปลูกผักกินเองเราอยู่กรุงเทพ เราจะปลูกผักกินเองแล้วนะคะ นี่ชะอมกำลังออกยอด วันนี้เข้ามารดน้ำ เราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมา อันนี้ อะไร อันนี้ตำลึง เราจะให้ดูก่อนตำลึงก็มี อันนี้ ใบแมงลัก อันนี้เล็บคุด เล็บคุดก็กินได้นะคะ ชุบแป้งทอดได้ อันนี้คะน้าเม็กซิโกลวกจิ้มน้ำพริก อันนี้ใบกะเพรา นี่มะเขือ เปรี้ยงๆมาแถวนี้ก็ขึ้นแล้วเห็นไหม มะเขือ แล้วแพนกล้องขึ้นข้างใน ไม่ได้เอาไม้มานะ วันนี้ใช้มือ อันนี้ตำลึงนะจ๊ะ ฟักทอง ตำลึงกำลังจะเลื้อยขึ้น นี่นะ มาปิดน้ำก่อน ไม่ถนัด ฟักทอง ใบ กะเพรา กระถินก็จะขึ้นมา เราไม่อดตายละ ผักชีฝรั่ง พริก พริกกำลังจะขึ้นนะคะ พริก นี่พริก พริกจะขึ้นนะคะ เราจะไม่อดตายนะ <laughs> เขาจะปิดกรุงเทพก็ปิดไป เราจะปลูกผักกินเอง อยู่ในบ้าน นี่มะเขือนะคะ มะเขือเทศ ต้นทูน อันนี้ก็กินได้นะ ต้นนี้ นี่กินได้ กินใบได้ เขาเรียกอะไร ใบมะตูม อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ มารดน้ำ ปลูกผักกินเอง แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้เอาไม้มา พอดีมารดน้ำผัก มาดูผัก มัวแต่เย็บหน้ากาก เครียดผมหงอกหมดเลย ไม่ได้เอาไม้มา นี่มือจะสั่นหน่อย มารดน้ำผัก เผื่อจะได้เก็บกิน <laughs> เขาปิดกรุงเทพแล้ว แต่ผักมีขายอยู่กรุงเทพ อันนี้นะ ยอดฟักทองขึ้นไปข้างบนเห็นไหม อันนี้ก็ มือสั่น ใช้มือถ่าย ไม่ได้เอาไม้มา ระหว่างขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านตึกที่อยู่ข้างนอก ต้องปิดจมูกด้วย มาบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีคนเช่าก็คุยกันห่างๆ ไม่ต้องคุยใกล้ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน เห็นรัฐบาลบอกจะลดค่าน้ำให้ ก็เลยคิดว่าจะปลูกผักบนดาดฟ้ากิน เขาบอกว่าเขาจะลดค่าน้ำประปาให้ ไม่รู้ลดจริงหรือเปล่านะ เพราะปกติอะ ค่าน้ำจะแพงมากจะไม่ค่อยเลยไม่อยากปลูกผักที่บนดาดฟ้า เพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะแล้วก็ ต้องใช้ปั๊มขึ้นอีกสองอย่าง ทั้งค่าไฟค่าน้ำที่ดาดฟ้านะ แต่นี่บ้านนี้เป็นบ้าน เดียว ไม่ต้องใช้ปั๊ม นี่ไม่ต้องใช้ปั๊มนะคะ อันนี้ดอกอัญชัน ต้นนี้ดอกอัญชันขึ้นตรงนี้ นี่จะให้ดู อันนี้เสาวรสก็ลวกได้นะ ยอดเขา ไม่อดตายหรอก ดอกอัญชันก็มีดอกก็เก็บกินได้ นะ อย่าว่า เงียบกรุงเทพเงียบมากตอนนี้ เงียบจนใจเสียหมดแต่ดีแล้วล่ะ มันจะได้โล่งๆไปไหนจะได้คนจะได้น้อยๆเนี่ยผักเห็นไหม ผักกินได้นะเนี่ยกินได้หมด มือจะสั่นๆหน่อยนะภาพ เพราะใช้มือถ่ายไม่ได้ใช้ไม้ นี่เห็นไหม ไม่ได้เข้ามามัวแต่เคร่งเครียดอยู่กับเย็บหน้ากาก หลายวัน เย็บไปก็เครียดไป นี่ดอกไม้สวยเดี๋ยวให้ไปดู ข้างนอก
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ทำคลิปวิดีโอ สวยไหมดอก บ้านหลังสวยไหม น้าก็ถามถ่ายรูปอะไร
ดอกไม้อย่างนี้
หนูทำ YouTube อยู่นะ
โรยเดี๋ยวมันก็ออกอีกแล้ว
สวย สวยไหม ผ่อนคลายหน่อยเครียด เครียดมาหลายวันแล้ว เข้ามาผ่อนคลายบ้านนี้ อยู่บ้านตึกมันจะเครียดมากเลย ใช้มือถ่าย นี่นะ เห็นปะ บ้านน่าอยู่ แต่ไม่ได้เข้ามาอยู่ ไม่ได้เข้ามาอยู่ วันนี้เข้ามาไหว้ศาลพระภูมิ วันนี้วันพระมาไหว้ศาลพระภูมิ หายเครียดหน่อย ผมหงอกก็ไม่กล้าไปร้านทำผม เขาปิดด้วย ต้องโกกเอง เดี๋ยวกลับไปบ้านตึกเดี๋ยวพาไปดูชั้นดาดฟ้า ไป อะไรหอม เออไม่ได้เอาหอมขึ้นมา นี่หัวหอมนะคะ มองเห็นไหม เห็นในถุงเนี่ยเดี๋ยวจะไปปลูกตรงโน้น ตรงที่มีตาข่ายมีดินอยู่ นี่ ไม่รู้ข้างนอกเป็นอะไร ไซเรนอะไรตำรวจเต็มไปหมดข้างนอก ไม่ได้ออก ไปข้างนอก เนี่ยกรุงเทพมหานครตอนนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าภายนอกเป็นยังไง ไปดู เราจะเตรียมไว้ปลูกผัก ลดการออกนอกบ้าน โดยที่ไม่จำเป็น นี่จะเตรียมดินไว้เดี๋ยวเอาผักมาลง อาจจะเอาผัก กล้าคะน้าหรือกวางตุ้งมาลงก่อนแปลงนี้ แปลงนี้แล้วก็จะถอนจากแปลงนี้ไปใส่แปลงโน้น ถ้ามันมีต้นกล้าแล้ว นี่เอาดอกไม้ออกหมดแล้ว คือว่าไม่ได้มาทำอะไรเลย มันรดน้ำไม่ไหว ค่าน้ำแพง ทิ้งแห้งแล้งมาหลายเดือนแล้ว ฝนไม่ตกก็เลยปล่อยทิ้งร้างไว้เลย นี่เราจะมาปลูกผัก นี่ลงต้นหัวหอมไปแล้ว แถบนี้ หัวหอม ต้นหอมอ่ะ เดี๋ยวเขางอกมาแล้วก็เด็ดใบไปใส่กับข้าวได้ ใส่มาม่าใส่อะไรก็ได้ แล้วแถบนู้นจะไว้ปลูกผัก เคยปลูกแล้วงามมากตรงนี้ แต่ว่า สรุปแล้วค่าน้ำแพงมาก ค่าไฟอีก ก็เลยไม่ได้ทำปล่อยทิ้งไว้ นี่มาเจอวิกฤตไอ้โควิดเนี่ย เราจะลดการ ออกนอกบ้าน โดยที่ไม่จำเป็น มาปลูกผัก ที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อก่อนจะมีพวกสะระแหน่อะไรตรงนี้มันแห้งตายหมดแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย สะระแหน่ เหลือแต่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่สำคัญมากเลย ฟ้าทลายโจร วัดก่อน เคี้ยวไปขมขม กินไป3ใบขมปีเลย แต่เขาบอกดี แต่อย่ากินเยอะไม่ดี กินวันละ3ใบ4ใบ กินไป3วัน เห็นเขาบอกว่า ลดภูมิแพ้หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย นี่อีกต้นนึง เขาขึ้นเองนะคะเนี่ย ฟ้าทลายโจร เนี่ยขึ้นเองผมมาขึ้นไปรดน้ำเขา กินไป เคี้ยวเลย เคี้ยวสดๆนี่แหละ เอาละ พายไปละ